สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้เหนื่อยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับแดดร้อน ช่วงนี้ก็ ยังอยู่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ไร่เนาะ ที่ไร่ที่สวน ที่สวนยางพารานะครับเนี่ย ก็ ขึ้นมา ดูแล ขึ้นมาว่าจะ ฝนจะตกนะครับ เอฟ ซี โอ้ยขึ้นมาว่าจะให้ ไม่ตกนะครับ เอฟ ซี ฝนก็ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศยามเย็นเนาะ หายไปหนึ่งวันนะครับพี่ซีไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซีขอโทษจริงๆครับ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูนะครับพี่ซีนี่นี่จะถ่าย ชมวิวชมบรรยากาศเนาะ อยู่ที่ไร่ที่สวนนี่แหละครับพี่ซี นะครับก็ ขึ้นมา ดูแลไร่สวนมันสำปะหลังเนาะสวนยางพารานะครับพี่ซี กลัวไฟป่าเข้าเนาะ เมื่อคืนนี้ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับพี่ซี โอ้มองมาจากบ้าน สุดยอด วิ่งขึ้นมาขับมอไซค์ขึ้นมาดูนะครับพี่ซี ก็เขามีคนลัดไว้อยู่ ไม่รู้ ว่าไฟมาจากไหนเนาะก็ ยิ่งตื่นตาตื่นใจขึ้นมาโอ้โห <coughs> นึกว่าเข้าสวนยางพาราแล้วนะครับพี่ซี ถ้าเข้านี่จบกันเลยนะครับ ปีนี้นี่ไม่ได้กรีดแน่นอนนี่ สวนยางพารายายเนาะ นี่ครับบรรยากาศยามเย็น มันเป็น สลัวสลัวมัว ควันไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับไม่มีลมเลยนะครับพี่ซี อ้าวพูดถึงก็ ใบไม้ติงแล้วครับพี่ซี นี่ใบไม้ก็ดูดิ่งด้วยนี่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย นี่ครับ โน่นหมู่บ้าน นี่นะครับมันเป็น สุดยอดนะครับพี่ซี อ่ะลมพัดมาแล้วครับพี่ซีพัดเย็นๆเนาะ ก็มานั่ง ให้ลมพัดเย็นๆก่อนแล้วค่อยกลับบ้านเนาะก็ วันนี้ตอนเช้าก็ ไม่ได้ขึ้นมานะครับพี่ซี ขึ้นช่วงบ่ายเนาะขึ้นมา ช่วงเช้านี่ เอาต้นมันสำปะหลัง มาชำนะครับพี่ซี ตั้งไว้เนาะ ต้นมันสำปะหลังที่ไปเอามาจาก นู่นแหละครับพี่ซีสามหมอ อำเภอสามหมอเนาะ ก็ เพิ่งจะ ชำไว้วันนี้เนาะ เพราะว่า มันแดดนานแล้วนะครับ เอฟ ซี เอาไปคิดว่าจะได้ปลูกไวๆเนาะปลูกเร็วๆเนาะ โอ้ก็ ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี กลัวมันตายหมดเนาะต้นมันสำปะหลังก็เลย ชำวันนี้เนาะ คงเห็นนะอยู่ในคลิปช่างพงเนาะไม่ถ่ายนะครับ เอฟ ซี ผม แล้วก็ให้น้องชายมาช่วยเนาะถึงจะเสร็จ โอ้เหนื่อย เดินไปเดินมานะครับ เอฟ ซี <coughs> ก็ วันนี้ก็ขึ้นภูหลวงนิดนึงเนาะ ขึ้นไป หาดูรังผึ้งเนาะ ไม่เจอสักรังนะครับ เอฟ ซี นี่อยู่ที่ภูหลวงนะ ผึ้งเขาก็ยังไม่เห็นเนาะไม่รู้มันเป็นไง ผึ้งป่าผึ้งปานสองเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศ โอ้อ่างเก็บน้ำห้วยกระสะก็ยังไม่เห็นนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า มันหญ้า หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ นี่แหละครับ ตรงที่ผมไปหาใส่เบ็ดใส่มองใส่เบ็ดกับช่างพงเนาะ ไปลงเบ็ดนะครับ เอฟ ซี ปีที่แล้วเนาะ นี่แหละครับ โน่นอันนี้ก็เป็นภูเขาตัวโน่นแหละครับ เอฟ ซี ตรงที่ ไม่มีหญ้าเนาะเป็นที่ไร่ ของ ที่สวนยางพาราของ โจ้สายลุยเนาะ นี่ โอ้ยลมพัดมาเย็นแล้วเลยครับซี โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ เดินมาก็เหนื่อยนะครับซีแดดก็ร้อน ดีที่ยังมีลมช่วยเนาะถ้าไม่งั้นโอ้โห กลัวนะครับพี่ซีกลัวช่วงฤดูร้อนนี่ ถ้าช่วงฤดูหนาวนี่ ก็หนาว อาบน้ำก็ยากเนาะ ช่วงฤดูแล้งแล้งก็แล้งเกินเนาะ เอฟ ซี ฝนไม่มีเลยนะครับ สองอาทิตย์แล้ว ฝนไม่ตกทางบ้าน เอฟ ซี ตกไหม อันนี้นี่ นี่ครับมองไปด้านล่างเนี่ยตรงที่ ช่างปรุงปลูกมันนะ ถ้านานนะครับ เอฟ ซี กลัวเนาะ ถ้าฝนไม่ตกนี่สงสัย ขนาดอยู่ที่บ้านเนาะ ยังตายเยอะอยู่นะครับ เอฟ ซี ฝนไม่ตกใส่เนาะ ถ้าฝนตกใส่นี่โอ้ ถ้าฝนตกมานี่ ดีใจกันเลยนะครับ เอฟ ซี มัน มันต้นมันสำปะหลังเนี่ยขึ้นขนาดนี้แล้วเนาะ รอแต่ ใส่พ่นยา พ่นยาหญ้าแล้วก็ พ่นยาคุมยาคุมหญ้าเนาะ ก็มา เหลือใส่ปุ๋ย แล้วก็ทีนี้ก็ ใส่ปุ๋ยเสร็จก็เหลือ แต่ พ่นยาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ของสวนของผมอยู่ด้านล่างนู่นนะครับพี่ซีอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ได้ยังไม่ได้ปลูกนะครับพี่ซี รอฝนก่อนเนาะ ไม่เยอะหรอกครับพี่ซี ปลูกไม่เยอะ นี่ครับมัน โน่นนะครับ เป็นภูเขาไปเลยเนาะครับซีเนาะ โอ้ยอยากให้ เห็ดละโงกออกจังเลยนะครับพี่ซี ไม่รู้จะ ปีนี้เห็ดจะออกเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแรงขนาดนี้นะครับพี่ซี ฝนก็ไม่ตก เดือนห้านะครับพี่ซี ยังไม่เห็นฝนเลย สงสัยลงไป ไกลนะครับพี่ซีเนาะลงไปถึง นู่นละไม่รู้จะถึงไหนเนาะฝนนี้จะเผื่อจะ ย้อนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งก็โอ้ยสงสัย หมดเดือนนี้แน่นอน ร้อนทั้งวัน สองวันสามวันแล้วนะครับพี่ซีร้อนเนี่ยไม่รู้ ลมก็ไม่พัด อ่ะนี่ครับ ไม่รู้ ว่าวันไหนเนาะฝนจะตกจะได้ปลูกมันให้เสร็จเนาะ เหลือแต่พ่นยาก็ พ่นไม่นานเนาะไม่เกิน วันสองวันก็เสร็จเนาะ เหลือ บัดนี้ทีทีทีนี้มันขึ้น เหลือใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ไม่เยอะหรอกครับพี่ซี เผื่อเอา อ๋อปุ๋ยก็ไม่รู้ใส่ปุ๋ยก็ประมาณจะสอบสองสอบปุ๋ยเนาะ ก็มัน เอารถใส่รถไถขึ้นเนาะ ใส่รถไถสร้างพงขึ้นนะครับพี่ซี ขึ้นมาใส่ปุ๋ยใส่มัน เหลือนี่ ส่วนยางเดี๋ยวพอฝนตกมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ ให้ช่างพง ใส่ปุ๋ย เมื่อวานนี้ขึ้นมา ทาหน้ายางนะครับพี่ซีเนาะ ให้ เร่งน้ำยางนะครับพี่ซีให้มันออกเนาะ เอาก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ